แต่พอผมแกะกล่องมา คุ้มมากครับ มีบาซูก้าให้ด้วย กราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Time Play Gatling กับผมคุณอานนท์ก็ตอนนี้นะครับก็ภาพเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับทุกตอนที่เคยออกมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนกล้องตัวใหม่นะครับ เป็นกล้องใหม่เลย ช่วง Time Review วันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะมารีวิวกันพลาที่หลายคนเรียกร้อง กันพลาตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะคุ้มราคามากๆ เป็น GP02 นะครับผมกันดั้ม Physalis นั่นเองเจ้าตัวนี้นะครับ คือถามว่ามันดียังไงนะครับ จริงๆ GP02 High Grade เนี่ยก็จะมีเวอร์ชั่นที่เป็น GP02 ที่โผล่ในซีรีส์นะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป็น GP02 ที่ใช้เอ่อหัวรบนิวเคลียร์ที่เป็นบาซูก้านะครับ พี่น้องประชาชนฮะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ทั่วไปนะครับ ก็อย่างที่เราเราท่านๆเห็นกัน แต่สำหรับ GP02 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่ในข้อมูลเนี่ยมีการบอกไว้นะครับว่าเป็นตัวที่ GP02 เนี่ยใช้ก่อนที่จะติดหัวรบเข้าไป ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็จะประมาณนี้จะพกแผงข้าวหลามมาเต็มหลังนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น missile pod นะฮะที่ติดอยู่ที่หลังของ GP02 แต่ว่า คือผมอ่ะเพิ่งจะแกะดูนะครับ ก็เป็นที่ประหลาดใจ ตรงเนี้ยมันคือเห็นไหมฮะพี่น้องประชาชนฮะตรงนี้คือคือ GP02 นะครับที่ขึ้นลำบาซูก้าละ ซึ่งผมเนี่ยก็คิดว่ามันจะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของ GP02 ก็คืออีกกล่องนึงนั่นแหละที่มีแต่บาซูก้าอย่างเดียว แต่พอผมแกะกล่องมา คุ้มมากครับ มีบาซูก้าให้ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่ายังไม่ได้ไปเปรียบเทียบกันละกันว่าบาซูก้าที่ให้มาในกล่องเนี้ยกับบาซูก้าของเวอร์ชั่นที่ติดหัวรบนะครับ มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ พี่น้องประชาชนฮะ GP02 ตัวนี้นะครับถูกผลิตมาเนี่ยในปี สองพันเจ็ด ก็ครั้งก่อนหน้านี้ที่เราเล่นตัวเก่าไปก็น่าจะเป็นในส่วนของลิกเดียสลิกเดียสเนี่ยรู้สึกจะเป็นปี สองพันสอง ใช่ไหมครับพี่น้องประชาชนฮะอันนี้เนี่ยหน้ากล่องบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ ตามสไตล์ของกันดั้ม ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory นะครับ ก็จริงๆ GP02 เป็นกันดั้มที่หลายคนชอบ ผมเองก็ชอบนะครับ อันนี้จะเป็น high grade นะครับ หมายเลข ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ เป็นตัวที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง อันนี้จะเป็นท่า pose นะครับ ท่า pose ท่า pose ท่า pose นะครับ เป็นการรีวิวโมเดลข้างกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น artwork จริงๆมันจะเป็น ทรี ดี อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเอามาจากเกม อะไรหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านดีไซน์ด้านหน้าและด้านหลังของ GP02 ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นครั้งแรก หรือใครที่เคยเข้ามาดูแล้ว แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมก็อยากขอให้ทุกคนโปรดกด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันครับ ก็ไปกันแบบเร็วๆเลยนะฮะพี่น้องประชาชนนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะทำการเปิดกล่องข้างในละ หลังจากที่เราดูกล่องข้างนอกนะ ไม่พูดเยอะเพราะว่า GP02 เป็นหลายตัวที่ชอบมากแล้วคือผมเปิดกล่องมาเนี่ยผมรู้สึกว่าหูแผงเยอะว่ะและแผงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ การประกอบหลายๆส่วนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแตกต่าง คือมีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆ Rick Dias แต่รู้สึกว่า detail เนี่ยมันก็คือภาค Stardust Memory อะครับมันไม่ใช่ detail ภาค Zeta Gundam อ่ะฮะก็คือเป็น ชิ้นใหญ่นะครับ แต่ detail ค่อนข้างโอเค เรามาดูแผงแรกกันนะครับ พี่น้องประชาชนฮะแผงนี้นะครับก็คือแผง แผงอย่างว่ามองไม่เห็นแผง A เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนเกราะที่เป็นสีสีของ GP02 เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ base มันจะเป็นสีเทานะฮะไม่ใช่สีขาวเพราะเป็นกันดั้มตัวร้ายกันดั้มตัวร้ายมันก็ขาวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็จะมีส่วนที่แซมน้ำเงินและแดงตามสไตล์ของโทนสีกันดั้มตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสีเหลืองแต่เป็นสติกเกอร์นะครับจากที่ดูนะผมก็คือที่จะเป็นช่วงเท้าใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่สองนิ้วเท่ากับสองนิ้วผมเลยนะครับ beam saber ก็แท่งใหญ่นะครับไอพ่นอะไรก็ว่าไปนะครับตรงส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงน่าจะเป็น เกาะไหล่หรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นหน้าอกกับด้านหลังนะครับเป็นชิ้นประกบ นะครับไม่น่าจะมีลูกเล่นในการขยับช่วงตรงนี้ฮะก็เป็นแบบประกอบไปเลยแล้วก็ไปขยับที่ข้อบอลจอยหรืออะไรก็ว่าไปตรงนี้เอานะครับเพราะว่ามันเป็นโมเก่าอย่าไปใส่ใจอะไรมากครับสำหรับแผงที่ A ผ่านไปละ ต่อไปนะครับขอกระโดดนะฮะพี่น้องประชาชนฮะมาเป็นแผง D แผง D เนี่ยจะเป็นสีเทาเทาเข้มนะครับจะบอกว่าเป็นแผงดำก็ได้แต่ขอเรียกว่าเทาเข้มแล้วกันเพราะมันไม่ถึงกับดำอ่ะแผงนี้นะครับพี่น้องประชาชนฮะเป็นแผงที่เป็นส่วนที่น่าจะเป็นชิ้นโลหะของ GP02 หรือเป็นส่วนข้อต่อก็ได้นะครับเป็นเหมือนส่วนโครงในเราจะเห็นจะมีเนี่ยครับมือนะครับสะโพกนะฮะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นข้อต่อเก็บด้านในอีกจะมีชิ้นส่วนที่คล้ายกับส่วนของจอยในตัว พี ซี ด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนเขาตัวจุดนี้เขาเป็นสีเทาเหรอผมเพิ่งรู้นะครับก็จะประมาณนี้ จะเป็น ข้อต่อด้านในของ GP02 นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ detail เนี่ยก็โอเคนะครับและแล้วก็มีเยอะด้วยนะฮะสำหรับ GP02 แน่นอนฮะเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็จะต้องมีอะไรที่มากเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับอันนี้ยังคงเป็นแผงสีเทาเข้มนะครับพี่น้องประชาชนฮะแต่เป็นแผงที่เป็นแผงสีเทาเข้มอีกแผงหนึ่งคือมันมีแค่สองแผงที่เป็นแผงเทาเข้ม และพิเศษคือมันเป็นแผงที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากนะครับ แผง H แผง H มันทำให้ผมเซอร์ไพรส์ได้ยังไงพี่น้องประชาชนนี่นะฮะนี่คือบาซูก้าของ GP02 เว้ยพี่น้องประชาชน มันให้บาซูก้าผมมาทั้งที่มันมีข้าวหลามอยู่ที่หลังเป็นมัดๆแล้วนะฮะก็ยังจะให้ดุ้นนี้มาด้วยนะครับ ผมไปดูพลิกๆดูหน้ากล่องนะครับก็มันจะมีส่วนด้านหลังของ GP02 นะครับคือ ถ้าติดตัวข้าวหลามเนี่ยน่าจะติดบาซูก้าไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในข้อมูลมันก็สร้างมาเพื่อติดตั้งแทนกันอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นกำไรของ ผม หรือของพี่น้องประชาชนที่สนใจตัวนี้แล้วก็ซื้อนะครับแผงนี้โดนใจมากแผงที่เหลือเนี่ยจะเป็นแผงเทาอ่อนก็คือจะเป็นเกราะนอกที่เป็นส่วนสีขาวของ GP02 คือมันไม่ได้ขาวอ่ะมันเป็นเทานะครับก็กันดั้มตัวร้ายฮะมันมันไม่ขาวมันเทานะครับผมขอเริ่มจากแผงนี้เลยนะครับเป็นแผง B นี่นะครับแผง B แผง B เนี่ยมีชิ้นส่วนที่ผมเนี่ยก็อืมต้องเรียกว่าเดาไม่ค่อยถูกหลายชิ้นนะครับก็คือชิ้นใหญ่ตรงนี้มันคือชิ้นไอพ่นตรงไหล่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเพราะผมเห็นว่ามันใหญ่นะครับ แต่ที่มีเดาออกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกระโปรงด้านหน้าด้านหลัง เรื่องนี้มีความพิเศษนะฮะพี่น้องประชาชน กระโปรงด้านหน้ามันแยกมาให้นะครับคือแม้กระทั่งโมชุดใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยหรือแม้กระทั่งเมโลดี้ที่ผมเพิ่งจะทำการต่อมาเนี่ย กระโปรงหน้าเนี่ยมันก็ให้มาชิ้นเดียวนะครับก็คือซ้ายขวาติดมาเลยส่วนใครที่อยากจะตัดให้มันขยับได้อย่างอิสระแยกกันก็ตัดเอาแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับให้มาแยกมีส่วนของชุดเกราะด้านหลังหัวกับด้านหน้าหัวที่เป็นหน้าผากเป็นเขาเรียกว่าจุดหน้าจำของเจ้าตัวนี้เลยก็คือบริเวณด้านหน้าของ GP02 เท่าที่ผมมองเนี่ยผมก็เจอเท่านี้แหละอาจจะมีชิ้นไหล่ชิ้นปอกเกาะแขนด้านบนด้ามดาบ beam saber อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าก็ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยผมเดาไม่ค่อยออกนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่แผงตัว C นะครับแผงตัว C เนี่ยก็หลายชิ้นเดาออกนะครับหลายชิ้นก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ สี่ชิ้น เดาว่าเป็นสองคู่ก็คือขาด้านล่างของ GP02 ที่ผมบอกว่า detail มันโอเคก็คือดูนี่พี่น้องประชาชนฮะ detail เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่ประกบเนี่ยแต่ว่ามัน detail เยอะสี่ชิ้นสองคู่ก็คงหนีไม่พ้นขา ด้านบนและยังจะมีชิ้นที่เดาไม่ออกอีกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับช่วงของไอพ่นที่อยู่ที่ไหล่หรือเปล่าแล้วก็ชิ้นนี้ที่เป็นเหมือนตะแกรงนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ติดตรงไหนเหมือนกันนะครับน่าสนใจนะฮะแผงใหญ่จริงแต่กูไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงไหนนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผงที่น่าจะมีชิ้นส่วนที่น้อยที่สุดละของ GP02 ตัวนี้ก็คือแผง F นะครับให้กูมาสี่ชิ้นนะครับเจ้าแผงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นถ้าดู ก็รู้ว่าอร่อยนะครับ เจ้านี่คือแผงโล่ของ GP02 นั่นเองนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยน่าจะเอาไว้ยัดยัดดุ้นบาซูก้านะฮะ ส่วนไอสองตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ไปติดตรงไหนนะครับ อาจจะติดด้านบนล่าง อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องประชาชนฮะ แผงสุดท้ายที่จะเป็นแผงสีเทาอ่อน หรือแผงเกราะนอกจะเป็นแผง G ก็คือแผงแพ็คข้าวหลามของ GP02 กล่องนี้นี่เองนะครับ ก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดน่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สาม ประมาณหกนะครับ น่าจะเป็นประมาณหก หกคู่นะครับ สังเกตจากตัวนี้นะครับ น่าจะมีอยู่หกอัน อันนี้ก็น่าจะเป็นฝาปิดด้านไหนสักด้านหนึ่ง น่าจะเป็นฝาปิดด้านบนนะครับ หกชิ้นก็น่าจะมีข้าวหลามทั้งหมดหกอันนะครับ อิ่มเลยทีเดียวนะฮะพี่น้องประชาชนนะ แผงสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นแผง พี ซี แผง พี ซี เนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนลิกเดียสเลยนะฮะ ก็คือข้อต่อเนี่ยของเขาอาจจะไม่เยอะนะครับ พี ซี เขามีไม่เยอะแต่ใหญ่นะครับ ก็ดูตัวก็รู้ว่าอร่อยนะฮะ มันใหญ่อยู่แล้วถ้าเล็กเกิดสิบแปดนะฮะพี่น้องประชาชนฮะ ต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับไม่พูดไม่ได้นะฮะ ไฮเกรดก็ต้องมีนะฮะ จริงๆกันพาทั่วไปก็ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีก็มีไม่กี่ตัวหรอกที่ไม่มี นั่นก็คือสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะ อ่ะ เอาเป็นว่าปานกลางนะครับ แต่จะเป็นของ detail ที่ขนาดเล็ก โดยที่อย่างสีเหลืองเนี่ย ชิ้นเหลือง GP02 ก็มีไง แต่มันน้อย มันก็เลยออกมาในรูปแบบของสติกเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นแดง ชิ้นลูกตา แล้วก็ชิ้นอื่นๆ ซึ่งผมเนี่ยก็หลายชิ้นก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะฮะพี่น้องประชาชนฮะ ก็มาดูเอา แต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนของ detail ที่ไม่ติดไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นชิ้นที่แบบถ้าไม่ติดแล้วมันจะโล้นไปเลยอะไรขนาดนี้ฮะ คงไม่มีระดับที่ว่าแบบต้องแบบติดสติกเกอร์หุ้มทั้งชิ้นอารมณ์แบบคล้ายๆของพวกกันพาของกันดั้มซีสมัยก่อน จะเจออะไรแบบนั้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ หรือแม้กระทั่งกันพาตัวใหม่ๆก็จะเจออะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้คิดว่าสติกเกอร์คงไม่ขนาดนั้นนะครับ ต่อมาพี่น้องประชาชนฮะ ผมก็จะมาอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าคู่มือนะครับ ก็พอผมได้มานั่งดูคู่มืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้ผมเข้าใจแล้วฮะว่าสติกเกอร์ส่วนที่เป็นสีเหลืองกับสติกเกอร์สีแดงเอาไปติดตรงไหนนะฮะพี่น้องประชาชนฮะ เห็นไหมครับ ชิ้นส่วนที่ไหล่นะฮะ ผมไม่รู้ว่าโล่โดนด้วยเปล่า มันมีสติกเกอร์ให้ด้วยเปล่า น่าจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมี น่าจะทำสี แต่ในส่วนของชิ้นที่หัวไหล่เนี่ย สติกเกอร์แน่นอนฮะ แล้วก็ลายแดงด้านหน้าโล่นะฮะ ไม่รู้เห็นป่ะนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมี ศูนย์สอง ที่หัวไหล่ เอ่อ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ศูนย์สอง ที่หัวไหล่เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ อืม ประมาณนี้ อันนี้แค่หน้าปกนะ กูพูดขนาดนี้เลยเนี่ย เป็นท่า pose นะฮะ ให้เห็นแบบหลายๆอย่าง ลูกเล่นจริงๆของ GP02 ตัวนี้นะครับ ก็คือ backpack ที่หัวไหล่ขยับได้นะครับ บ้องข้าวหลามเปิดปิดได้นะฮะ สุดยอดไปเลยว่ะนะครับ พี่น้องประชาชนจะเห็นนะครับ ผมว่าตอนที่เขาเนี่ยติดตั้งบาซูก้าเนี่ยจะไม่สามารถติดตั้งข้าวหลามได้ เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่าผมดูมาแล้วนะฮะพอผมเปิดเข้ามานะผมจะเจอการประกอบชิ้นสุดท้าย เป็นการประกอบช่วงสุดท้ายนะฮะก็จะมีช่วงของการยึดตัวบาซูก้าเข้าไปที่โล่นะฮะพี่น้องประชาชนฮะแล้วก็จะมีการ บอกถึงการเอ่อเอาเจ้าบ้องข้าวหลามนะฮะติดไปที่หลังของ GP02 นะครับ แล้วก็จะมีการพูดถึงการขยับนะฮะวิธีการเล่นนะฮะทั่วไปประมาณนี้นะครับ ก็ ไปหาดูเพิ่มเติมนะฮะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะ ลูกเล่นเยอะแน่นหนักหล่นพังแน่นอนนะฮะอย่าให้เด็กทำหล่นนะฮะ ถ้าเจอหล่นพ่อจะตีให้นะฮะพี่น้องประชาชนฮะเมื่อกี้เนี่ยจะถ้าได้ดูนะฮะมันจะมีตัวยึดด้านหลังกับบ้องข้าวหลามอยู่นะครับถ้าเป็นในส่วนของบาซูก้าเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรไหมถ้าเกิดว่าติดบาซูก้าพร้อมกับในตัวของบ้องข้าวหลามน่าจะติดไม่ได้นะครับมันน่าจะทับซ้อนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างต่อให้ติดได้เนี่ยมันจะสามารถ โพสต์ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวบาซูก้าเนี่ยมันกิน space ไปด้านหลังนะครับส่วนบ้องข้าวหลามเนี่ยมันถ้ามันติดมันก็เต็ม space ด้านหลังไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันติดได้มันก็ไม่น่าจะโพสอะไรได้อยู่ดีนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยฮะมันจะเป็นวิธีการต่อนะครับ ผมไม่ขอให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ มันเยอะจริงๆสำหรับกันพลาตัวนี้แต่ว่า บอกตามตรงนะพี่น้องประชาชนฮะคุ้มผมซื้อตัวนี้มาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับจำราคาไม่ได้โทษทีซื้อมาจากผู้เอ่อผู้ขายใน Facebook ก็แล้วกันนะครับ ตามร้านทั่วไปเนี่ยผมหาไม่เจอว่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้มานะฮะแล้วก็พอได้มาดูข้อต่อชิ้นส่วนแบบละเอียด คือตอนแรกนะผมดูคร่าวๆนะฮะพอเราดูคร่าวๆเนี่ยเขาเรียกว่า first impression อะของผมอะ เมโลดี้ละ ผมก็เลยเลือกที่จะทำคลิปเมโลดี้ก่อนมันก็ดีนะผมชอบผมก็ยังถูกใจสำหรับเมโลดี้นะครับ detail สวยนะฮะตามยุคตามสมัยของ Iron Blood ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยพอมาดูกันแบบลึกๆเอาแผงมาแบบพลิกไปพลิกมานะฮะดูข้างกล่องดูคู่มือเฮ้ยแม่ง เจ๋งว่ะ นะครับ คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปมากๆนะครับแล้วสำหรับเจ้า GP02 ตัวนี้นะครับ GP02 พกบ้องข้าวหลามก็การรีวิวเนี่ยก็จะมีประมาณนี้สำหรับการเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ก็ขอเวลาทำ stop motion สักหน่อยนะครับประมาณอาทิตย์กว่า เพราะขนาดเมโลดี้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณห้าวันทำแบบเรื่อยๆเปื่อยๆนะฮะเพราะว่าทำเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะไปใช้เวลาในช่วงถ่ายซะเยอะก็ขอฝากพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับช่อง Time Play Gathering เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ Stop Motion เป็นหลัก อยู่แล้วแต่ว่าความที่ว่ามันใช้เวลาทำนานเนี่ยผมก็หนีมาทำพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับกันดั้มคลิปต่อไปเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกันดั้ม Talk กับ อย่างว่า Time Test นะครับก็จะเป็น test เกี่ยวกับเมโลดี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ฝากคลิป Stop Motion Melody และคลิป Stop Motion อื่นๆของช่อง Time Play Gathering ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์พวกเพื่อนๆของท่านดูนะครับ แล้วก็ใครที่ดูตัวนี้แล้วสนใจนะครับผมแนะนำเลยว่า ของดีนะฮะยังไม่ทันต่อเลยแค่ดูแผงผมก็รู้แล้วว่าทีเด็ดนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็พบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับคอมเมนต์มาคุยกันนะ สวัสดีครับ